อย่าเรียกอย่าเรียกเดี๋ยวพี่เปิ้ลเขา
พี่น้อง
ด่า
เขียวกับยังไงล่ะวันนี้
มา
ต้นอะโวคาโดครับเกี่ยวกับบ้านนอกเกี่ยวกับสารคามครับนี่ปลูกไว้
มาลูกมา เดี๋ยวพี่เปิ้ลด่า
รถก็เต็มแล้วพี่น้อง
เนี่ยแล้วเขาเมืองกัน สมุ
<laughs> สิเดินทางกลับสารคามแล้วครับ มือจะเดินทางกลับสารคามแล้วพี่น้อง เต็มหลังรถคือเอาครับของ นี่แล้วนี่ยากขึ้นนี่แหละครับนี่พี่น้อง ต้นอะโวคาโดนี่แล้วเพาะไว้
นี่ไหม เมื่อไหร่แล้วค่ะ
ต้นอะโวคาโดเพาะไว้อยู่คำไหนเนาะมันนี่พี่น้องเลย
น้องเมื่อเมื่อไหร่นี่
ทางแนวคำหมดแล้วนี่ มันสิมัดบ่ได้แล้วต้นไม้
ลมพัดปิวหมดอ่ะ
ปลิวใบออกหมด
ทำอะไร
อัดคลิป
อะไรจะเมื่อไหร่
นี่สิมีอะไรเนาะนี่เนาะ
ใบเหี่ยวหมดเลย
เอาเมื่อไหร่เลยพี่พ่นเลยดิ ภาษาพอไว้
เดี๋ยวมีพี่ซีอยู่จากต้นหนึ่ง มีต้นใหญ่บ่ต้นน้อยบ่
มันสองคู่อะคิดถึง
ต้นนี้ดิแต่มันเหี่ยว มันไม่มันเหี่ยวนี่มันเหี่ยวหนาหนาวคือ
อืม
เด
เอ้ามันคือเขาแมวก็สิตายเถอะตัวนี้
โอ้เราไปแล้ว จังหวะ ต้นนี้คือจังมันสิตายเลย
มันบอกว่า
พันนี่พันใหญ่นี่พันใหญ่น้องกลม
อืม
มันช่วยเธอ
นี่ครับของเต็มท้ายแล้วครับ
อันนี้พี่ลงแล้ว
เสี่ยวเดินทางครับ กับต่างจังหวัดครับ
พี่ลง
กับสารคามครับมื้อครับ
เขาไปว่าเออพี่กินมันแล้ว
อืม แต่ว่าตอนนี้ต้องดันเพลงซะก่อนครับพี่น้อง ต้องดันเพลงลูกสาวก่อนครับ สองสองนี่มาเรียกทั้งสองหมวดหมู่รอครับพี่น้อง เช็คมันก่อน ถึงมาถึงบ้านท่านเดี๋ยวมึง YouTube ยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาแม่น้อง
มาเดี๋ยวเอาว่าดูกลับบ้านนะ ไม่หากระถางเลยผมต้นไม้เขา ตัวนี้มังกรเขา
โอ้ยสองมาแรงเหรอครับพี่น้อง สองมาแรงในหมวดเพลงเหรอครับ สองมาแรงแล้วดันต่อเนื่องครับพี่น้อง
เกิดอะไรขึ้น ฮะ
ดันต่อเนื่องดันต่อเนื่อง เอฟ ซี พลังเงียบห้อง สู้เต็มที่
ข้าวกินอ่ะโอ้ยกระดาษเนาะ
ลองก็หาพริกอ่ะ
มึงสิแลน้ำก่อนกูอย่างนี้
มันไม่ถนัด
นี่ครับตอนเนี้ยครับดันตอนเนี้ยครับ เอ๊ะตัวโน้โคโดโยกับบ้านนอกเนี่ยเนาะไม่เนาะ ตอนนี้สองมาแรงแล้วครับหมวดหมู่เพลงกับสองมาแรงแล้วครับพี่น้อง หาไปที่เอาตัวอะโวคาโดขึ้นกันครับอันนี้ รถก็เต็มแล้ว
ใช่ หนูก็เอาจากหนูก็เอาจากบ้านลุงอ่ะ ตอนแรกหนูเอาจากบ้านลุงต้นเล็กๆเองนะ นี่มันแตกเอง
จัดของไว้น้ำครับ ดันเพลงน้องอิงไว้น้ำครับ
ดินก็ไม่มี
ตายปะตัวนี้ให้ ตายปะ
ไปหาดินใส่ปะ พูด
เอฟ ซี พลังเงียบเพิ่งมาหอดบ้านครับ เพิ่งเลิกงานเพิ่งมาหอดบ้านโอ้สองมาแรงเลยครับพี่น้อง สู้สู้เฮาสู้สู้ เฮาเห็นหนึ่งมาแรงให้ได้ เอาหนึ่งมาแรงให้ได้ครับ เอฟ ซี พลังเงียบดันเต็มที่ครับ
ไปหาซื้อดินใส่ปะมาบ่
นี่ครับจัดของเตรียมเดินทางครับ สารคามครับ ปลายทางอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ เดี๋ยวต้นอะโวคาโดครับครับอันนี้อะโวคาโดพ่อไว้หลายครับ สี่ สี่ห้าต้นครับพี่น้อง หาที่เอาขึ้นกันรถเต็มหรอ ดันต่อไปครับ พลัง เอฟ ซี ของเขา พลัง เอฟ ซี ของเขาดันต่อเนื่องครับ เอาให้หนึ่งมาแรงอะไรครับอีกอึดใจเดียวครับพี่น้อง สองมาแรงแล้วตอนนี้ ครับมาหอดบ้านกับดันเพลงต่อไปเรื่อยๆครับ เรื่องเลิกงาน เดี๋ยวไปจัดของไว้ครับเตรียมกับสารคามนะครับเนี่ย ของเต็มท้ายแล้วครับเนี่ย เต็มท้ายรถแล้ว นี่แหละปัญหามันคือต้นไม้แล้วมันเดี๋ยวไปยังไงบ่เนี่ย ต้นอะโวคาโด มีดินไหมลูก มีดินไหม
นี่
สวัสดีจ้าก่อน
ค่ะ
เออ กำลังหาดินครับใส่ต้นไม้ เดี๋ยวกลับสารคามครับ
จะตายแล้ว
มื้อนี้ประมาณร้อยสองร้อยรอบแล้วครับมื้อนี้ครับ ครับมาหอดบ้านกับปั้นไปเรื่อยครับมีเวลาว่างกับปั้นไปเรื่อยครับ เอฟ ซี พลังเงียบเฮา ร่วมพลังข้างยิ่งใหญ่ครับ เอฟ ซี พลังเงียบ สองมาแรงแล้วครับในหมวดเพลงครับ สองมาแรงในหมวดหมู่เพลงแล้วครับผม ดันครับ จังไดมันก็สู่พลัง เอฟ ซี ไปแล้วครับ มวนครับเพลงนี้ครับ ให้ยอดวิวไหลไปเรื่อยได้พี่น้อง ให้ยอดวิวไหลไปเรื่อยเดือนหนึ่งสิบล้านยี่สิบล้านวิวพี่น้อง ฟังไปเรื่อยฟังปีใหม่ครับไปน้ำรถน้ำล่าเดินทาง ปีใหม่ก็ฟังไปน้ำทางครับ นี่ครับมือเดินทางก็ยึดฟังไปน้ำทางครับพี่น้อง ฟังน้ำทางมือเดินทางเปิดมืดมือแล้ว เปิดหอดสารคามหมดแล้ว ฟังเพลงนี้แหละหอดสารคามวนไปวนมาอย่างนี้แล้ว ฟังเพลงน้องยิงนี่แหละครับวนไปวนมาหอดจนหอดสารคามหมดแล้วเพื่อน ตอนนี้วิวเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสองวิว แฮชแท็กสองมาแรง นับหนึ่งยังเป็นของน้องพี่ลิซ่าอยู่ สู้ๆพี่น้องเฮาดัน เอฟ ซี พลังเงียบดันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้สมีแล้วครับเด้อเดี๋ยวกำลังหาวิธีเอาต้นไม้ขึ้นรถอยู่ครับ เดี๋ยวต้นไม้กับบ้านพ่อไว้ สวัสดีครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี น้องหญิงปีใหม่นี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเด้อนอนหลับภายในเงินหมื่นนอนตื่นภายในเงินแสน ลำลำรวยๆทุกคนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บครับผมสวัสดีครับ